อ่ะคำถามต่อมาครับมาต่อเนื่องเลยนะฮะ เรามีศีรษะที่ล้านนะครับแล้วก็หรืออาจจะมีลักษณะผมบางผมร่วงหน่อยนะครับ
ครับ
ผมน้อย บางทีข้างหลังอาจจะหนากว่าข้างหน้าอาจจะมีเยอะกว่าอะไรแบบเนี้ยเราสามารถที่จะนำผมจากข้างหลังมาปลูกข้างหน้าหรือสามารถที่จะใช้น้ำยาหรือวิวัฒนาการอะไรเงี้ยในการปลูกผมแบบเนี้ยสามารถทำได้ไหมครับ
ครับ ครับบิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาห์ คือสิ่งที่เราได้รับจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ท่านนบี
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ได้สาปแช่งนะครับก็คือคนที่ต่อผม
อืม
คือต่อผมเนี่ยแสดงว่าไอ้ผมเดิมเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ไป
อืม ปกติ
มันมีปกติแล้วก็ไปต่อ
อืม
ให้มันยาวนะครับหรืออาจจะเป็นการต่อเพื่อเปลี่ยนแปลง ลักษณะของผม
อือหือ
นะครับอาจจะเดิมผมเป็นผมที่ ตรงแข็งไปต่อให้มันยาวมันจะได้นุ่มแล้วก็ดูสลวยอะไรประมาณนี้นะครับ
อือหือ
ตรงนี้เนี่ยไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นการปลูกผมนะครับการปลูกผมเนี่ย
อืม
คือเอาผมในส่วนที่รากผมแข็งแรงคือรากผมของคนเนี่ยที่แข็งแรงมุสตาฟารู้ไหมอยู่บริเวณไหน
ตรงไหนฮะ
เนี่ยบริเวณด้านข้าง
อืม
เลย หูมาเนี่ยตรงนี้จะเป็นส่วนที่รากผมที่แข็งสังเกตคนที่ศีรษะล้าน
<laughs>
นะมันจะมีเหมือนกันแหละคือล้านทั้งศีรษะโอเคมันอาจจะเป็นส่วนน้อยแต่เราสังเกตส่วนใหญ่คนที่ศีรษะล้านเขาจะล้านด้านหน้าแล้วก็ตรงกลาง
อ่าอ่า
แต่ส่วนนี้เนี่ย
จะมีอยู่
จะมีอยู่นะครับเพราะนั้น
อืม
ผมส่วนนี้จึงเป็นผมที่มีความแข็งแรงในทางการแพทย์ยุคปัจจุบันเนี่ยเขาก็เลยใช้วิธีในการปลูกผมก็คือเอาผม
อือหือ
ในส่วนที่แข็งแรงเนี่ยตัดออกมานะมุสตาฟาแล้วก็ ไปแยกเหมือนกับเราปลูกข้าว
อืม
นะมีการวางแปลนแล้วก็เจาะไปที่ผิวหนังแล้วก็เอาผมที่ตัดออกมาเนี่ยนะครับไปปลูกเป็นกอเป็นกอเป็นกอ
อืม
นะครับการปลูกผมเนี่ยเป็นสิ่งที่อนุญาต
อืม
คือพื้นฐานเดิมมันมีอยู่แล้วไง นะบางทีบางคนเนี่ยอาจจะผมร่วงจาก โรคหรืออาจจะผมร่วงจากอะไรก็ตามแต่นะครับการปลูกผมก็เป็นสิ่งที่อนุญาตเพียงแต่ว่า สิ่งที่เป็นเงื่อนไขที่นักวิชาการเขาพูดถึงคือ ไม่ควรที่จะทำถ้ามีเจตนาในการหลอกลวง